ชูชกจูงเด็กสองคนเดินทางผ่านป่า ภูเขาและลำธาร เขาใช้แส้เฆี่ยนและตะโกนดุด่าไม่หยุด เด็กทั้งสองเหนื่อยล้า เดินเท้าเปล่าจนเลือดออก กลางคืนอากาศหนาวจัด เด็กทั้งสองกอดกันร้องไห้ แต่ชูชกก็ไม่สนใจ กลับหัวเราะเย้ย อดทนหน่อยสิ พรุ่งนี้เจ้าก็จะได้เจอเมียข้าแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ระหว่างทาง เทวดาผู้มีเมตตาแปลงกายมาเป็นชาวบ้าน คอยให้ข้าว น้ำ และที่พักพิงแก่เด็กทั้งสอง ยามชูชกเผลอ ทุกครั้งที่เด็กหิวหรือเจ็บ เทวดาจะทำให้พวกเขาหลับ โดยไม่รู้สึกทรมาน